เป็นลำโพงนะครับเพื่อน นะครับ ไม่ดังนะครับไม่ดัง ในส่วนของเครื่องเล่น แฟลชไดรฟ์นี่เล่นอยู่นะครับไม่ดังนะครับ เครื่องนี้ก็คือไม่ได้ใช้นานนะครับเปิดไม่ติดด้วยนะครับในกรณี ที่การเปิดติดในครั้งนี้ก็คือ เสียบที่ชาร์จนะครับ แต่เปิดก็เลยเปิดติดนะครับเพื่อนนะแล้วก็มีเสียงดังซีซีซีตัวนี้ออกมานะครับ ไม่มีเพลงนะไม่มีเพลง แบตเตอรี่น่าจะเสื่อมไปแล้วนะครับไอ้ที่ไม่มีเพลงนี้ต้องไปดูว่าเป็นเพราะอะไรนะ ครับไม่มีเพลงนะเดี๋ยวนี้นะไม่เพลงเลย นะครับ มีเสียงซีดอย่างเดียวเลย อุ้ยเพลงมีเบาๆ <laughs> ไม่เป็นเพลงเลยครับ นะครับ แบตเตอรี่คงเสื่อมนะเดี๋ยวดูแบตเตอรี่ไหม ดูแบตเตอรี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมคงต้องแกะออกมาดูก่อนนะครับ แกะออกมาดูในส่วนของภาคขยายที่จะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แบตเตอรี่เสื่อมเลยนะครับไปไม่รอดเลยนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่ ในส่วนข้างในเครื่องก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี้ไม่มีเสียงดังนะครับแต่เร่งเสียงดังเสียงสู้ซ่าซีดอะไรได้อยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของ volume ที่มีปัญหานะครับ ภายในเครื่องเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของไมโครโฟน เจ้าของเครื่องก็เอามาด้วยอยู่นะครับ นี่ก็คือในส่วนของภาครับไมโครโฟนนะครับ แบตเตอรี่นี่ low นะเสียบชาร์จ ที่ชาร์จ 15 โวลต์ชาร์จแล้วยังไม่ได้ไปไม่รอดนะครับแบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับภายในเป็นแบบนี้นะ สิ่งที่ได้ทำน่าจะเป็นในส่วนของ volume ที่อยู่ด้านหน้านู่นนะครับ ในส่วนนี้ก็แกะออกมาดูความเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งก็แบตเตอรี่นี่แหละนะครับที่จะต้องดำเนินการเปลี่ยนนะครับสำหรับตู้นี้นะครับ ในส่วนของ volume นะครับก็เป็น volume 50K นะครับเพื่อนๆนะ volume 50K นะครับ แล้วก็เปลี่ยนออกนะครับดังหรือเปล่านะครับนะ เกิดปัญหาที่ volume นะครับตอนนี้อาการไม่ดังนะครับ เกิดปัญหา volume แบตไม่มีไฟเปลี่ยนแบต volume หมุนขึ้นไม่ดังเป็นที่ volume ไม่มีอย่างอื่น แล้วทีนี้เครื่องนี้มีไมโครโฟนมาด้วย ต้องดูไมค์ต่อนะไม่รู้เป็นยังไงบ้างแต่ทั้งเซตเนี่ยมีอุปกรณ์มาครบเลยเว้นแต่ที่ชาร์จไม่เอามาเนี่ย ในส่วนของไมค์ไม่ดังนะครับเพื่อนๆดังเบานะครับ ทดสอบนะครับตรงขาวอลลุ่มเนี่ยจิ้มสัญญาณนะครับ เร่งวอลลุ่มขึ้นไปก่อนนะครับตรงนี้ก็เอ็กโคขึ้นไปนะครับจนสุดแล้วนะครับ แล้วทีนี้ก็เอามือเรา มือทำไมมันมีแต่ดำๆนี่ไปจับอะไรมาแล้วเราก็เอามาจิ้มเข้าไปนะครับตรงนี้นะครับปั๊บปั๊บปั๊บไม่ดังนะครับไม่ดังนะครับปั๊บปั๊บจิ้มเข้าไปตรงกีตาร์ ดังนะครับดังจี๊ดๆนะครับนะ ตอนนี้ไม่ได้นะครับนะไม่ได้เลยแล้วทีนี้มาดูตรงสัญญาณตรงเข้าที่แจ็คไมค์นะครับแจ็คไมค์ไม่ได้ครับนะไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วในส่วนนี้วอลลุ่มไม่เป็นไรนะครับต้องไปดูในส่วนของวงจรปรีไมค์นะครับ แกะตัวนี้ออกมาจะได้เห็นนะครับเพื่อนๆอ่ะทีนี้นะครับเพื่อนๆ ในกรณีไมค์ไม่ดังนะครับ ผมหาจุดเสียเจอแล้วนะครับนะ มันมีวิธีการเช็คนะครับ พอเห็นเป็นไดโอดนี่ขาดนะเพื่อนนะไดโอดขาดนะมันตัวเล็กมากนะ มันตัวเล็กนะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีวิธีการเช็คมันจึงไม่เห็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวดูนะ นี่นะครับ จับกาวนะเพื่อนนะจับกาวนะ เพื่อนๆมาเพื่อนๆจะเห็นมีไดโอด2ตัวอยู่นี่นะครับอยู่ที่บอร์ดไมค์นะเพื่อนนะ วิธีการเช็คแบบนี้นะครับ ตรงแค่โถดตัวสีแดงๆนะเพื่อนนะไมค์ยัง off อยู่นะครับเปิดไมค์จะขึ้นนะครับไฟจะขึ้นนะครับเป็น 6.9 อย่างนี้นะครับเพื่อนนะ ปิดไมค์ไฟจะลดลงมานะครับ นะครับนะ นี่นะ แล้วทีนี้มันจะมาโผล่เส้นนี้นะครับโผล่เส้นนี้ เปิดไมค์นะครับ ปิดไมค์นะครับ จากเส้นนี้จะมาโผล่ตรงนี้นะครับตรง R นะครับ ตรง R ตัวเล็กนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าปิดไมค์ไฟจะตกลงมานะครับ ครับ นะครับ โอ้ยมันจิ้มได้ไม่แน่นไปนี่สายมันหลุดเนี่ยมันหลวมเนี่ยมันหลวมตรงเนี้ย ครับดูนะครับปิดนะครับ นี่เปิดนะครับ แล้วทีนี้มันจะข้ามไดโอดตัวสีดำเนี่ยครับไดโอดตัวเล็กสีดำเนี่ยครับดูนะครับ มาไบอัดที่ทรานซิสเตอร์นี้นะครับ เห็นไหมครับไม่มีไฟนะครับ ปิดลงมานะครับ เปิดไมค์นะครับ เห็นไหมครับกรณีนี้ก็คือพบเห็นเป็นไดโอดตัวนี้ขาดอยู่นะครับยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับนั่นก็คือวิธีการขั้นตอนเช็คว่าจนมาถึงไดโอดตัวนี้เสียนะครับ ไม่ได้มโนนะครับเช็คเห็นนะครับ เดี๋ยวมาดู ไดโอดครับ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้นะครับ ดำๆเนี่ย เนี่ยมันเป็นไดโอดนะครับเพื่อนครับ ไดโอดเพื่อนจะใส่พวก 1N4148 อะไรพวกนั้นก็ได้นะครับตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ หรือเพื่อนๆนะครับ จะลักไก่นะครับ ขี้เกียจหานะเพื่อนถอดทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทิ้งไว้เลยนะครับดังคือกันนะครับ ถอดตัวนี้ทิ้งไปเลยเตะเข้าป่าไปเลยไม่ต้องใส่ดังนะครับ แต่ปัญหามันจะตามมานะครับเรื่องสัญญาณรบกวนอะไรต่างๆนะครับจะเข้ามาได้นะครับ ก็เพื่อนๆเช็คมาก็มาเจอถ้าไดโอดเสียเหมือนผมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเช็คไม่เจอเหมือนผมนะเพื่อนๆแบบโอ้โหด่วนมากเลยลักไก่เลยถอดตัวนี้ทิ้งไว้จบเหมือนกันนะครับดังเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้นะ ถอดทิ้งไปเลยเนี่ยตัวนี้ นะครับแต่ไม่ทำนะครับเราไล่หาเรามาเจอเป็นไดโอดตัวนี้นะครับนี่นะครับถอดไดโอดออกแล้วนะครับเพื่อนๆอยู่จุดนี้นะครับนี่คือไดโอดที่ถอดออกนะครับเพื่อนๆครับเนี่ย นะครับมันจะเล็กๆหน่อยนะครับเพื่อนๆอาจจะหา ไดโอดที่มีคุณสมบัติ มันเป็นแค่พื้นฐานของไดโอดก็ได้นะครับตัวนี้ เพื่อนๆหามาใส่นะตัวนี้นะเป็นไดโอดนะครับ แอนโนดอยู่ข้างนี้แคโทดจะดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะ ไดโอดตัวนี้เป็นตัวโตกว่าเดิมนะครับ <laughs> มันไม่สามารถทำมือเดียวได้มือหนึ่งจับโทรศัพท์ไม่สามารถทำได้นะครับนี่ตัวเดิมนะเพื่อนนะเห็นไหมว้ายทำไมมันเล็กขนาดนี้นี่ขนาดตัวนี้ตัวเอามาจะมาใส่ใหม่บัตรกี้ยังไม่ได้นะครับตอนนี้ นะครับนะจะเอามาใส่นะครับนะตัวนี้ ซูมได้เว้ยเว้ย นี่ตัวเดิมอ่ะ นี่ไดโอดนะนี่ไม่ใช่หมัดนะครับ นี่นะ ตัวใหม่จะเอามาใส่นะครับตอนนี้นะ ถ้าเรามาดูกันนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับดำเนินการใส่ไดโอดเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ไดโอดจะตัวใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะ สังเกตง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็นตัวเดิมก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เห็นนะดำๆนะจุดดำๆนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ใช้งานได้นะครับ โลโล ทีนี้นะครับดูการวัดไฟนะครับเพื่อนๆดูการวัดไฟนะครับ จะวัดไฟตรงไดโอดให้เพื่อนดูนะครับ จับกาวนะครับเส้นหนึ่งนะครับ มิเตอร์ตั้งที่20โวลต์แบบนี้นะครับ ตอนนี้ปิดไมค์อยู่นะครับ ปิดไมค์อยู่ตรงนี้จะไม่มีไฟนะครับตรงนี้นะครับไม่มีไฟนะครับ เปิดไมค์นะครับ ไมค์เปิดแล้วนะครับตอนนี้จะมีไฟนะครับ จะเห็นแค่ 1.4 แค่นั้นเองนะครับ ก็เนื่องจากว่ามีไดโอดแล้วนะครับแล้วทีนี้ตรงไดโอดฝั่งทางแคโทดของไดโอดนะครับ จะเห็นเป็น 0.6 นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับแล้วไฟตัวนี้จะประมาณ7โวลต์นะครับ6ถึง7โวลต์นะครับ แต่ถ้ามีไดโอดแล้วจะได้อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับไมค์ใช้งานได้แล้วนะครับ
ทดสอบทดสอบ
ใช้งานได้แล้วนะครับ ส่วนของไมโครโฟนนะครับเพื่อนนะใช้งานได้นะครับในส่วนของตัวไมค์ไม่เป็นไรเลยครับรวมไปถึงเจ้าตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนครับ จะมีเร่งเสียงเร่งอะไรด้วยสุดยอดมากนะครับในตัวนี้นะครับนะ
ทดสอบทดสอบ
งานได้นะครับ ในกรณีจะเต้นแอโรบิกนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆครับ อาการเสียก็ ของตู้นี้ก็เริ่มจาก เปิดไม่ติดนั่นน่ะ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับไม่มีไฟเลย เสียงไม่ดังนั่น วอลลุ่มเสีย ไมค์ไม่ดังนั้นก็ไดโอดขาดนะครับ ก็อย่างนั้นละนะครับ ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตู้ลำโพงตัวนี้เป็นตู้ลากนะครับลากไปลากมา mobile speaker มัลติมีเดียเลยนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วนะครับ ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนนะคลิปนี้ก็จบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ใช้งานได้สมบูรณ์แล้วนะครับ ทุกฟังก์ชัน นะครับ ตั้งแต่ไปครับสวัสดีครับ